กุลิต หลบบอลอีก งงนะอุ้ยอ้าวมอรินี่หลบบอลด้วยงงนะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อรับขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยที่นี่ที่เดียวไม่มีโกงอย่างแน่นอนครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างทางร้านก็สามารถออนเวลาให้ได้ด้วย มีบริการรับดึงนักเตะขายาก และที่สำคัญมีบริการโอน M ราคาถูกอีกด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิว Ronaldinho FA บวกแปดนั่นเองครับนี่ก็เลยต้องบอกว่ามันเป็นปี free agent หรือ free agent นี่ส่วนมากก็จะเป็นปีที่แบบว่านักบอลเขาค่อนข้างที่จะแบบโรยลาแล้วเริ่มจะแก่แล้วก็เป็น free agent ย้ายฟรีอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับเออใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ Ronaldo ปีนี้ต้องบอกเราเป็นปีที่แบบว่าโพกหัวด้วยปกติถ้า บี ที บี น่ะมันจะไม่โพกหัวมันจะมัดผมเฉยๆอะแล้วปีนี้รู้สึกว่าผมมันยาวแล้วแบบว่าเวลาวิ่งแบบ อย่างเงี้ยตะดึดตะดึดด้วยอ่ะโอ้โหแล้วอย่างแจ่มเลยสำหรับเจ้า Ronaldo ครับก็ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอบคุณ ไอ ดี จากน้องออโต้ด้วยแล้วกันที่สนับสนุน ไอ ดี มาให้ยืมรีวิวนั่นเองครับมาเดี๋ยวตามไปที่ stat ของ Ronaldinho FA บวกแปดด้านในเลยครับนี่เลยครับ Ronaldinho ครับนี่ Ronaldinho แต่ว่า พูดถึงก่อนนะสำหรับ Ronaldinho ปีนี้ต้องเป็นปีที่ผมมารู้สึกว่าเอาเฉพาะความรู้สึกมาผมรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่เฟมิงโก้ฟามิงโก้หรือไม่ก็เนี่ยฟูนิเมนเซ่ไปแล้วอะที่มันอยู่ทีมที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้แบบว่าได้ดูไม่ค่อยได้รู้จักอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ดู Ronaldinho ก็น่าจะดูทันตอนยุคบาร์เซโลนายุคปี สองพันสามถึงสองพันแปด นั่นเองเนาะแล้วก็ช่วงท้ายๆอาชีพที่แบบ peak ๆเนี่ยตอนนั้นอยู่มิลานด้วยตอนนั้นอะ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องอันนี้กันก่อนเลยครับ เอฟ พี อยู่ที่ยี่สิบสองครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ว่าถนัดเท้าขวาห้าเท้าซ้ายสี่มันไม่ได้ถนัดสองเท้านั่นเองครับแล้วก็ skill move นี่ Brazilian อยู่แล้วนะหกดาวนั่นเองครับแล้วก็พลังแฝงมี finish shot นะครับ มีส่งไกลมียิงไกลด้วยครับแล้วก็มี playmaker และที่สำคัญคือมี tactical dribble เลี้ยงบอลหนีหนึ่งหนึ่งได้ดีด้วยครับแล้วก็ใส่นิสัยจากโค้ชคือยิงระยะกลางนี่สำคัญนะคุณผู้ชมครับผมสำหรับใครที่กำลังอยากใช้ Ronaldinho ปีนี้เนี่ยแนะนำว่าใส่ระยะกลางเข้าไปด้วยมันยิงไกลดีมากนะครับสำหรับปีนี้เนาะ พูดถึงเรื่องราคากันบ้างราคาที่ เจ็ดหมื่น ล้านครับผมถือว่าไม่แพงมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นปีที่เอาจริงคือถ้าคิดอยากจะลองเล่นก็พอเล่นได้ปีนี้ครับแต่ข้อเสียที่ผมแบบอันนี้พูดกันแบบว่าแบบไม่อวยเนาะข้อเสียที่เห็นได้ชัดคือเป็นเรื่องความเร็วอะ Ronaldinho ปีนี้เป็นปีที่แบบว่าไม่ได้มีความเร็วเท่า บี ที บี หรือปีแบบว่าไอคอนนั่นเองครับแล้วมาดูตำแหน่งที่เขาถนัดก็น่าจะเป็นตำแหน่งกลางรุกหรือไม่ก็กลางรุกฝั่งซ้ายหรือปีกซ้ายไปเลยนะครับสำหรับเจ้า Ronaldinho ครับ คือเอาง่ายคือ Ronaldinho เนี่ยเป็นคนที่ตัดปั่นเข้าไปยิงเนี่ยค่อนข้างดีมากๆแล้วก็เป็นคนที่ยิงค่อนข้างรุนแรงในความคิดผมนะ
Okay.
รู้สึกว่าการยิงลูกปั่นเนี่ยน่าจะหวังผลน่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะเป็นคนที่ยิงโค้งค่อนข้างดีเลยนะครับตำแหน่งก็คือมี ซี เอ เอ็ม หรือกลางรุกหรือริมเส้นฝั่งซ้ายนั่นเองครับด้วยความคล่องตัวอ่ะคุณผู้ชมครับเนี่ยลองดูแล้วคล่องตัวกับการเลี้ยงบอลเนี่ยถ้าเป็นปี บี ที บี เนี่ยมันถ้าแบบเทียบเทียบกันแบบว่าจาก Ronaldinho นะมันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดผมถือว่าน้อยนะสำหรับ Ronaldinho สำหรับการคล่องตัวเนี่ยคล่องตัว Ronaldinho ส่วนมากมันต้องหนึ่งร้อยสามสิบแบบบวกๆไปเลยอ่ะก็ถือว่า เอาง่ายๆคือใครงบน้อยเล่นปีได้ไม่น่าเกลียดติดอย่างเดียวแค่ช้าแค่นั้นคือที่เหลือเนี่ยคือเลี้ยงบอลได้อะไรเหมือนปีอื่นๆนั่นแหละแต่ว่าเสียงเนี่ยคือช้าแค่นั้นเองครับก็แล้วก็อื่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูที่ไฮไลท์ด้านในก่อนว่ามันจะเก่งจริงเลี้ยงบอลพิ้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวไปดูที่ด้านในกันเลยครับเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของพี่เย็น Ronaldinho fa หรือปรี free agent บวกแปดนั่นเองครับไอดีนี้ก็ต้องขอขอบคุณไอดีจากน้องออโต้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับสำหรับไฮไลท์เนี่ยจะมีการทำประตูหลายรูปแบบแล้วก็การเลี้ยงต้องบอกเลยว่า Ronaldinho เนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงบอลค่อนข้างพิ้วเดียวว่าระดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้เพราะว่าประจวบเหมาะกับเป็นชาวบราซิลด้วยนะครับแล้วก็เป็นแซมบ้าจ๋าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นรุ่นพี่ของเนย์มาร์ด้วยนั่นเองครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญเนี่ยรบกวนฝากกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะเพราะว่าเวลาลงคลิปใหม่หรือเวลาไลฟ์สดเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปในมือถือจะได้ไม่พลาดจะได้เข้ามารับชมกันตลอดนั่นเองครับก็ตอนนี้ก็คลิปนี้ลงไปก็น่าจะเกือบ หกพัน sub เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตาม support มาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับมาขออนุญาตเข้าเรื่องกันก่อนเลยแล้วกันครับสำหรับพี่เหยิน Ronaldinho ของเรานะครับ สำหรับพี่เหยิน Ronaldinho ปีนี้ปี fa ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นปี free agent ซึ่งเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าอายุค่อนข้างมากแล้วดีกว่านั่นเองครับแต่ถามว่ายังเล่นได้ไหมผมบอกเลยว่าในชีวิตจริงเขาก็ยังเก่งอยู่นะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า Ronaldinho ปี fa น่าจะเป็นปีที่แบบว่าอยู่สโมสรช่วงบั้นปลายชีวิตเลยก็ว่าได้ครับช่วง peak ตอนอยู่บาร์เซโลนาหรือช่วงตอนอยู่มิลานเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปีนี้นั่นเองนะครับเราขออนุญาตพูดต่อกันเลยแล้วกันครับ Ronaldinho เนี่ยค่าเลี้ยงบอลกับความพริ้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเต็มสิบผมให้สิบเลยก็ได้นะครับผู้ชมครับเพราะจวเหมาะกับเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้มีความเร็วแบบเร็วจ๋าแบบว่าเหมือนปีอื่นๆนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าความเร็วเต็มสิบเนี่ยผมให้สักเก้าแล้วกันครับก็ถือว่ามีความเร็วในระดับหนึ่งแต่อาจจะแบบว่าไม่ได้เร็วแบบเร็วจ๋าเหมือนปีพวก บี ที บี นั่นเองนะครับหรือใครที่กำลังคิดว่าจะตัดสินว่าจะซื้อปีอะไรเนี่ยซึ่ง บี ที บี เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วในคลิปก็ลองไปหากันดูแล้วกันนะว่าชอบตัวไหนชอบปีไหนอะไรยังไงนั่นเองครับแต่ว่าผมก็แนะนำนะครับบวกแปดตัวนี้ราคาไม่ถึงหนึ่งแสนล้านด้วยอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดแสนโอ้ยขออภัยของหกถึงเจ็ดหมื่นล้านเท่านั้นเองครับเป็นราคาที่ย่อมเยาและน่าฟังมากๆนั่นเองครับแล้วก็สำหรับ Ronaldinho เดี๋ยวมาดูลูกต่างๆครับดูฮะคือค่าเลี้ยงบอลเนี่ยคุณผู้ชมแบบว่าไม่ต้องแบบโชว์ท่าไม่ต้องโชว์อะไรเยอะเนี่ยแค่บังคับอนาล็อกหรือลูกศรเนี่ยมันก็ไปตามมือแล้วนั่นเองนะสำหรับ Ronaldinho นั่นเองครับส่วนสำหรับใครที่เล่นโชว์ท่าเก่งๆผมบอกเลย Ronaldinho เป็นตัวที่ตอบโจทย์ในแนวรุกมากๆนั่นเองครับซึ่งในคลิปเนี่ยผมจะเล่นอยู่สองตำแหน่งก็คือ แอล ดับเบิลยู นั่นเองครับหรือ แอล ดับเบิลยู เนี่ย left wing เนี่ยริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยแล้วก็เป็น ซี เอ เอ็ม นั่นเองครับก็เป็นกองกลางตัวรุกนั่นเองครับอยู่ต่ำกอกกวางหน้านิดนึงนั่นเองนะฮะเรื่องการจ่ายบอลก็ไม่แพ้แบบว่าตัวจ่ายบอลเทพๆอย่างเควินเดอบรอยน์แน่นอนครับสำหรับเจ้า Ronaldinho ครับซึ่งผมติดอยู่อย่างเดียว Ronaldinho คือความช้านั่นเองครับกับไม่ถนัดสองเท้าแค่นั้นเองครับซึ่งผมบอกเลยว่าถ้า Ronaldinho ถนัดสองเท้าเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าเก่งไม่แพ้เควินเดอบรอยน์เลยก็ว่าได้ครับแล้วดูว่าแต่ละลูกที่ Ronaldinho เล่นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าการเล่น เอ ไอ ต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้เป็นในทิศทางค่อนข้างดีเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมครับ เรื่องราคาเนี่ยหกหมื่นเจ็ดหมื่นล้านเนี่ยผมว่าเล่นได้ขนาดนี้ผมว่าโคตรเก่งคุณผู้ชมลองดูลูกนี้ฮะเนี่ยเนี่ย การเล่นท่าการยิงไกลคุณผู้ชมลองดูแล้วกันครับเนี่ยแนะนำนะครับถ้าจะเล่น Ronaldinho นะครับแนะนำว่าใส่เพิ่มระยะการยิงระยะกลางเข้าไปด้วยนั่นเองครับจะทำให้ลูกยิงไกลลูกปั่นโค้งในบริเวณนอกกรอบเขตโทษเนี่ยจะทำได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับส่วนการเลี้ยงบอลคุณผู้ชมลองดูเลยตั้งแต่ผมพูดมาเนี่ยการเลี้ยงบอลการอะไรเนี่ยโอ้โห หลบเป็นช่องเลยนะคุณผู้ชมนะลองกด skill ดูลองไปฝึกเล่นท่าดูนะคุณผู้ชมครับเป็นคนที่แบบว่าเล่นท่าได้คล่องแล้วเล่นง่ายด้วยนะคุณผู้ชมครับ คือผมขอพูดข้อเสียก่อนละกันครับไอ้คำว่าอืดในความคิดผมเนี่ยคือแบบว่าจังหวะที่แบบว่ามันควรที่จะเร็วกว่านี้มันอาจจะช้าไปนิดนึงนะคุณผู้ชมครับแต่ว่า speed ออกไปเอาบอลหรือ เอ ไอ มันเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบนะอารมณ์มันจะอารมณ์เหมือนเลวานดอฟสกี้ไม่เร็วมากแต่มันเน้นหาช่องดีประมาณนี้คุณผู้ชมดูต่อแขนดูมันซัดครับเนี่ยนี่ขนาดถนัดเท้าซ้ายแค่สี่นะคุณผู้ชมนะดูยิงเท้าซ้ายแต่ละลูกนี่โอ้โหแทบจะกินขาดเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมครับแล้วมาลูกนี้คือไม่เกี่ยวกับ Ronaldinho แต่ว่าลูกยิงมันสวยเฉยนะดูว่าลูกนี้แหมจักรยานอากาศของเธียรี่อองลีครับมันสวยเฉยครับ Ronaldinho ก็อยู่ข้างหลังของเธียรี่อองลีนั่นเองครับไม่มีอะไรครับลูกนี้เรามาดูกันต่อครับ Ronaldinho Ronaldinho ดูฮะครึ่งมาอยู่ครึ่งมาอยู่หมุนตัวไปหนึ่งทีแล้วดูลูกนี้ฮะโอ้โห บอลเจ้ากรรมแล้วไปโดนเสาซะงั้นครับโอ้โหผมบอกแล้ว Ronaldinho เนี่ยแค่หมุนตัวแค่อะไรเนี่ยมีสิทธิ์ที่แบบว่าเป็นประตูค่อนข้างสูงเลยนะดูดิ คือต่อไข่ทำอะไรคือแบบว่ามันจะบังตัวเองบังบอลไปให้แบบว่าเต็งไปในอยู่จุดที่ได้เปรียบประมาณนี้เลยนะผู้ชมครับโอ้ก็อย่างที่บอกคือช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้มาพากแบบว่าหลังการตัดส่วนมากก็จะพากเอามาจากในไลฟ์เลยนั่นเองนะครับก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างผมก็คิดถึงเหมือนกันเวลาพากหลังเกมมันจะได้พากในสิ่งที่แบบว่าในไลฟ์ผมไม่ได้มีโอกาสได้พูดนั่นเองครับก่อนนี้แหละฮะก็มาพากกันย้อนหลังว่าความดีความชอบหรือความดีความเด่นเป็นยังไงนั่นเองส่วนเต็มสิบเนี่ยสำหรับเจ้า Ronaldinho กับความคุ้มราคาหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมให้เป็นเก้าแล้วกันเต็มสิบแล้วกันครับเพราะว่ายังรู้สึกว่า เป็นตัวที่ยังเล่นได้อยู่แล้วก็เป็นได้ เอ ไอ ปีใหม่ๆด้วยนั่นเองครับแต่สำหรับใครที่เป็นสุลต่านเนี่ยก็แนะนำจัดปี บี ที บี เลยนะผู้ชมครับโหดแน่นอนครับ ไอ ดี นี้ก็อยากจะขอบขอบคุณ ไอ ดี จากน้องออโต้อีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันครับกับโร Ronaldinho นั่นเองครับเป็นกองกลางสายบราซิเลียนเลยก็ว่าได้ผมบอกเลยเนี่ยแค่พลิกบอลเลยๆเนี่ยก็ผมก็คิดว่าได้เปรียบแล้วผู้ชมครับแนะนำนะครับ Ronaldinho เนี่ยถ้าจะเล่นเนี่ยเนี่ยตำแหน่งกลางรุกเนี่ยดูฮะ โอ้โหดูฮะแล้วดูมันยิงฮะเนี่ย ผู้ชมดูยิงแต่ละลูกดิแนะนำนะ Ronaldinho เนี่ยเล่นเสาสองเนี่ยโอ้โหใช้ได้เลยนะผู้ชมครับแบบไม่ต้องไปอะไรเยอะเลยยิงไปเหอะครับเนี่ยแล้วเป็นคนที่ยิงคมมากๆด้วยนะสำหรับเจ้า Ronaldinho เนี่ยคือคุ้มราคาแน่นอนครับ stat แบบนี้ราคาแบบนี้นะผู้ชมครับเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะผู้ชมนะมีสาระหรือไม่ได้สาระไงลองคอมเมนต์กันดูได้แล้วกันว่าพี่ผมชอบพี่แบบตัดเสียงมาจากไฮไลท์ผมชอบพี่พูดแบบนี้มากกว่ามันดูได้อะไรก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันผมก็จะนำข้อติชมของทุกคนเนี่ยมาปรับใช้นั่นเองครับจะได้โตไปพร้อมกันไงก็ฝากติดตามกันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ